โอเคนะครับ
เออ
ครับ ก็ก่อนอื่นจะถามพี่ว่าในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดแพร่นะครับโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ในภาพรวมก็ก็ทุเลาลงละนะน้ำก็ลดลงแล้วก็
ครับ
อ่าพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เข้าได้ละ ครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็เข้าไปช่วยเหลือกัน
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ต้องต้องถือโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกๆหน่วยนะตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับ
ตำรวจก็ได้รับความร่วมมืออย่างของพี่นี่ตำรวจที่รองนี่ก็ได้รับความร่วมมือจาก ทาง ประชาชนในพื้นที่
อืม
ชาวบ้านในเขตอำเภอลองรวมทั้งหลายๆพื้นที่
ครับผม
ที่มา บริจาคสิ่งของให้แล้วเราก็เป็นเป็นตัวกลางนำเข้าไปให้กับพี่น้องประชาชน
อ๋อ ครับผม
ครับ
ได้ แล้วก็พออย่างเงี้ยครับพี่พี่ตำรวจครับหมายถึงว่าจากสถานการณ์พอน้ำลดจากนี้ไปเนี่ยในความต้องการเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างครับ
คิดว่าตอนนี้สิ่งแรกเลยที่ชาวบ้านต้องการก็น่าจะเป็นพวกเรื่องน้ำดื่ม นะครับเพราะตอนนี้พอถนนหนทางมันเริ่มสัญจรได้ในเรื่องอาหารการกินก็คงจะคงจะดีขึ้น
อืม ครับผม
ก็สามารถไปมาแต่น้ำดื่มมันมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ แหล่งน้ำในพื้นที่เนี่ยมันยังไม่สามารถจะทำน้ำน้ำประปาอะไรได้
อืม
ครับก็ก็ตรงนี้ก็ต้องอาศัยว่าถ้ามีผู้มีจิตศรัทธา
ครับผม
ถ้าจะช่วยเหลือหรือบริจาคมาก็
ครับ
ก็จะดีนะ
อ๋อครับ
อย่างน้อยก็สักระยะหนึ่งที่เขาสามารถจะตั้งตัวได้
อ๋อครับผม
แล้วในอีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของพวกพันธุ์พืชอย่างพวกที่ชาวบ้านที่ทำนาเนี่ยส่วนมากก็ปักดำไปหมดละ
อืม ครับ
แล้วพอเจอน้ำอย่างนี้ปั๊บก็ต้นกล้าก็ไม่มีก็ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะจะแก้ปัญหากันยังไงนะแต่ว่าคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทางเกษตร
ก็จะ อืม
ทางท้องถิ่นทั้งหลายทั้งเทศบาล
ครับ
อบตเขาก็คงคงจะต้องแก้ไขในส่วนนี้นะครับ
ครับผม
แต่ในฐานะที่ว่า ถ้าถ้ามองข้างนอกที่ไม่รู้เห็นเหตุการณ์ ถ้าอยากจะช่วยเหลือก็ก็น่าจะประสานเข้ามาที่ทางท้องถิ่นแต่ละที่ได้ที่อำเภอก็ได้นะจะสะดวก
อื ม ครับผม
เพราะว่าทางอำเภอนี่เขากับทางท้องถิ่นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
เขาจะเชื่อมกันตลอด
อืม ก็ถ้าอ่าสมมุติว่าถ้าจะมีในส่วนของผู้ที่อยากจะร่วมสมทบหรือว่าบริจาคเข้ามาโดยตรงจะ
ก็ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ที่ที่โรงพักก็ได้นะที่โรงพักทุกที่
อืม
นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ที่อำเภอหรือที่
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาลนะครับได้ได้เพราะว่าส่วนมากพวกเราปกติเราก็จะเป็นตัวกลางอยู่แล้วที่จะที่จะรับมอบของเพราะว่าบางทีพวกผู้บริจาคอาจจะเข้าพื้นที่ลำบาก
ครับผม
นะครับก็เหมือนเหมือนเคสของพวกน้องวันเนี้ยนะครับอ่าครับแต่แต่ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเข้าได้เกือบหมด
อ๋อครับผม อ๋อ ครับผม
ครับ
มีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมครับพี่ครับ
ก็ ก็ มีอะไรก็แบบประทับใจที่ไม่ใช่เฉพาะเหตุเหตุการณ์ที่เกิดที่นี่นะรวมทั้งหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศว่าคนไทยเรายังยังรักกันอยู่
อืม
เวลาตกทุกข์ได้ยากก็ยังคิดถึงกันอยู่นะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ช่วยกันก็คิดว่าไอ้ตรงนี้มันคงเป็น เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะเป็นสิ่งที่ดีอ่ะก็ฝากพวกเราบางทีอย่างพวกน้องๆคนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยได้คำนึงถึงเรื่องพวกนี้
อื ม
ก็ช่วยสานต่อสืบทอดเจตนารมณ์เนี่ยพวกนี้ไว้นะเรา ยังไงคนไทยสังคมไทยมันจะได้อยู่รอดได้ต้องช่วยกันและอีกนิดนึงอย่างเห็นว่าพวกน้องเป็นพวก ต่อต้านการดื่มเนี่ยเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเพราะพี่เองก็ไม่ดื่มนะ เออเพราะว่าเหล้าเนี่ยสุราเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นต้นเหตุของปัญหาสังคมทุกอย่างเลย
อืมครับ
นะ จากสุราจากเบียร์มันก็จะไปหายาเสพติดไปหาปัญหาอาชญากรรมอะไรต่างๆนะ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ครับอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยว่าถ้าคนรุ่นใหม่นะต้องห่างไกลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ละ ยาเสพติดยังไม่ต้องไปพูดถึงถ้าถ้าห่างไกลแอลกอฮอล์ได้เนี่ยยาเสพติดมันก็ตานะมันก็ห่างไกลได้นะครับฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วพี่ยินดีที่จะเป็นเครือข่ายร่วมด้วยนะ
อ๋อ ครับผม
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ